One, two, three, come on!
ครับ วันนี้ผมจะไปที่อู่ช่างไก่วังดินนะครับ วันนี้แวะเติมน้ำมันนะ นี่ลุงนี่สนใจอะ สนใจอยากได้ <laughs> แวะเติมน้ำมันที่ร้านปั๊มน้ำมันนะครับ วันนี้จะเอารถไปประชันกับรถอู่ช่างไก่วังดิน สนใจครับลุง เอาก่อ 80,000 เอาไว้เลี้ยงงัว ลากหญ้า ลากตันขี้งัวก็ได้นะนี่ ตันขี้งัวก็ได้นะ
ไถตีไถหยัง
ได้หมด
โอ้ ตีหว่านหญ้า
แดงเด็ดนะ
เครื่อง 95
95 ถ้ามีสตางค์เอาไปเปลี่ยนเครื่องเป็น 110 ก็ได้ 140 ก็ได้
แห้งได้บ่ เบาปิววนๆ มันก็
โอ้
คืนเอ็ดอยู่หั่นก่อ
อยู่ อยู่ อยู่
60,000
นะครับ เติมน้ำมันเสร็จแล้ว เดินทางต่อครับ จุดหมายปลายทางที่อู่ช่างไก่วังดิน ไปกันเลย ระหว่างทางครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่เจ้าหน้าที่ อบต. เห็นรถอยากได้นะ แต่ว่าเมียไม่อนุญาตให้ซื้อ <laughs> ไปขอตังค์เมียมาซื้อก่อน แล้วกินก๋วยเตี๋ยวก่อนดีกว่า เอาก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยหนึ่งชาม โห น้ำร้อนๆ เลย พิเศษเนื้อ พิเศษหมู <laughs> หมาเห่าเพื่อน ทางโหดครับ ทางโหด มาแล้ว ถึงบ้านช่างไก่แล้วเพื่อนๆ ครับ อ้าว ดับเฉยเลย ประหยัดน้ำมันนะครับ สวัสดีครับ มาถึงอู่ช่างไก่แล้วนะครับ ช่างไก่ทดสอบขับรถของพรรธน์พลแล้วฮะ ไปละ โอ้ หล่อครับ หล่อ หล่อมาก มาละ ช่างไก่ลองขับรถ ตัวหล่อแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ มาถึงอู่ช่างไก่แล้ว ช่างไก่ลองรถเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูนะครับ มาประชันกันระหว่างรถช่างไก่กับรถช่างพรรธน์พล <laughs> ไม่ใช่รถช่างพรรธน์พลนะ รถพรรธน์พล ช่างไก่เห็นรถพรรธน์พลบอกว่า นึกว่ามาจากปากีสถานมั้ง <laughs> เหมือนกับรถไถอยู่ประเทศปากีสถานที่เขาไปลากอ้อยนะ <laughs> แต่งเหมือนกับรถปากีสถานเลย นี่มาดูช่างไก่ อันนี้รถไถ รถไถ มาดูคันที่เสร็จแล้วครับเนี่ย นี่ทำสีเสร็จแล้วนะครับ รอใส่ไฮดรอลิก เดี๋ยวช่างไก่จะมาใส่ไฮดรอลิก คันนี้ทำสีเสร็จแล้ว อันนี้สีเขียว เขียว and black ฮะ Green and black นะฮะ Green and black อันนี้ก็ช่างกุ๊กกำลังจะพ่นแล้ว อันนี้สีแดง แดง and ดำ Red and black อันนี้คันนี้ เป็นไง เริ่มใหม่อีกคันแล้วช่างไก่ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ นี่วันนี้ผมมาแล้ว ผมเอาผานไถมาให้ช่างไก่ด้วยนะฮะ ให้ช่างไก่เชื่อม ผมก็เชื่อมได้ฮะ แต่ว่าผมไม่อยากจะเชื่อม <laughs> ช่างกุ๊ก ช่างกุ๊กมาแล้ว ช่างกุ๊กกำลังตื่น <laughs> ช่างกุ๊กเป็นจะได เป็นจะได เหมือนรถอินเดียก่อ
แสบดัก แสบดักเลยทีเดียว
นี่ระบบเกียร์ ระบบเกียร์
นี่ไง
อันนั้นเบรกคลัตช์ เบรกคลัตช์ นี่คันเร่ง
สวัสดีเจ้านาย สวัสดีเจ้านาย
สวัสดีเจ้านายจ้า นี่กระจกที่ซื้อมาใหม่
อันนี้ นี่กระจก เรียกกระจกนาซา กระจกนาซา
นาซาแล้วสีบ้าเหรอ
นาซา เอาก่อนปิดคลิปนะฮะ พอดีมี FC อยู่คนหนึ่งอยากจะเห็นการติดตั้งลูกเตะในรูปแบบของการปรับได้ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมนะ ท่านก็คือตัวลูกเตะเนี่ย ตัวลูกเตะนี่คันนี้จะมีสามตัวนะครับ มีสามตัว อันนี้ลูกกลิ้งเฉยๆ อันนี้ก็ลูกกลิ้งเฉยๆนะครับ ลูกเตะมันจะอยู่ครับ ลูกเตะอยู่ในนี่ครับ นี่ลูกเตะอยู่นี่นะ นี่ลูกเตะเฉยๆ อันนี้คือลูกกลิ้งนะฮะ นี่ลูกกลิ้ง นี่ลูกกลิ้ง อันนี้ก็เป็นลูกกลิ้ง แต่ตัวนี้จะปรับสายพานได้นะครับ ตัวปรับสายพาน มันก็จะมีวิธีการก็คือเหล็กตัวเนี้ยทำเป็นราง ทำเป็นร่องเลยครับ ทำเป็นร่อง สามารถที่ขยับเข้า ขยับขึ้นมานี่ได้ ทำให้สายพานหย่อนนะฮะ ถ้าเราจะให้มันตึง สายพานตึง แล้วก็ขยับกดลงไปอีกนะ ถ้าเราจะให้สายพานหย่อน แล้วก็ขยับขึ้นมาอีกนะ เนี่ย ตัวเนี้ย ทำแบบเนี้ย ตัวปรับสายพานนะ มันจะต้องเป็นลูกเตะที่เป็นร่องยาวแบบนี้นะครับ ทุกคันนะฮะ ทุกคัน เวลาสายพานมันหย่อน เราก็สามารถที่จะปรับให้ตึงได้ สายพานตึง เราก็สามารถที่จะปรับให้หย่อนได้นะครับ โอเค ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับเพื่อนๆ กลับบ้านช่างไก่มาแล้ว หิวน้ำครับ ขับรถมาไกลหิวน้ำ ซื้อน้ำกินก่อนกระป๋อง ขับรถมาไกลซื้อน้ำกินสักกระป๋องก่อน เอาน้ำกระป๋องหนึ่ง ป๋องยาวๆ อ่ะ เอาน้ำกระป๋องยาวๆ กระป๋องหนึ่ง ขับรถมาไกลครับ มาแวะซื้อน้ำสักกระป๋องหนึ่ง คอแห้ง ระหว่างทาง ไปต่อ